นี่ค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ คืออ่าเป็นผลไม้ป่านะคะ อันนี้ต้นของหม่าส้มเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ลูกหม่าส้มเสี้ยนเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หม่าส้มเสี้ยนค่ะ เอ่อพอดีว่าเราไม่ได้ ถ่ายให้ดูตอนเก็บเพราะว่าเมื่อกี้เรา ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ แล้วไม่มีเสียงนะคะ ก็เลยต้องมา ถ่ายทำให้ดูใหม่นะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ไม่ทราบว่า ปัญหาเป็นอะไรนะคะ คือว่าเสียงไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ เอามาถ่ายทอดให้ดูนะคะ พอดีเมื่อกี้ไลฟ์สดไปเนาะก็เลยกลับไปเอา ลูกส้มเสี้ยนมาใหม่นะคะ เพื่ออยากจะให้ ทุกท่านนะคะได้ได้ทราบว่า นี่ ผลไม้นี้เป็นผลไม้ป่า เขาเรียกว่าหม่าส้มเสี้ยนนะคะ นี่นะคะ คืออันนี้คือใบของเขานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ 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 อันนี้ค่ะ คือคือลูกของเขานะคะ คือคือเขาจะเป็นเถาวัลย์อย่างนี้นะคะ ขึ้นไปบนต้นไม้นะคะเอ่อในป่านี้เอ่อมีเยอะเลยนะคะ แต่ว่าต้นอื่นไม่เจอลูกนะคะ ก็เลย มีมีเจออยู่ต้นเดียวนะคะเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ่อเป็นเอ่อเถาวัลย์นะคะแบบนี้นะคะ แต่ที่จริงคือต้นนี้คือเอ่อต้นส้มเสี้ยนนะคะ ลักษณะของเขาคือต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ คือคือจะมีเหลี่ยมๆอย่างนี้ค่ะ มีน้ำหนามนิดๆนะคะ นี่ค่ะ คือคือสีนี้นะคะ ที่เอามือจับไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ชี้ให้ดูตรงนี้นะคะ และอันนี้ก็คือแบบว่าเขาแห้งแก่แล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นเป็นเถาวัลย์ขึ้นไปนะคะ เป็นหนามตุ่มๆนิดๆนะคะ คือคืออันนี้ต้นส้มเสี้ยนนะคะ แล้วก็อันนี้คือลูกของเขาค่ะ รสชาตินะคะเอ่อเวลาทานนะคะเหมือนเอ่อมะดันนะคะ เปรี้ยวๆค่ะ แต่มะดันคือว่าเขาจะเปรี้ยวแล้วก็เนื้อจะยุบๆหน่อยนะคะ แต่อันนี้อาจจะเป็นลักษณะเปรี้ยวแต่เป็นเส้นๆนะคะ อันนี้เขาจะมีลักษณะเส้นในตัวนะคะ เอ่อทานกับเกลือหรือว่ากะปิก็อร่อยนะคะ <laughs> พอดีว่าเมื่อกี้อ่า เราเรามาถ่ายทำแล้วก็เอ่อจะมียางเขาตรงนี้นะคะ ยางขาวๆนะคะ เวลาเราเด็ดเขาใหม่ๆจะมียางนะคะ แต่อันนี้คือเด็ดสักพักได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เมื่อกี้ลองทานให้ดูด้วยไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ เพราะเป็นธรรมชาตินะคะ คือว่าธรรมชาติก็คือเขาโตแบบธรรมชาติไม่ได้พ่นยาอะไรนะคะ ก็คือทานได้นะคะ เดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ เอ่อออกเปรี้ยวๆนะคะ ทานกับเกลือนะคะ แต่แต่อันนี้คือว่าทานได้นะคะ ไม่ต้องมีเกลือก็ทานได้ ทานให้ดูนะคะ คือว่ารสชาติจะเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ กรอบ คือว่ารสชาติจะชวนให้น้ำลายไหลนะคะ แบบนี้นะคะ คือว่า เข้ามาป่า ถ้าไม่มีอะไรจะทานแล้วก็ มีผลไม้อันนี้นะคะ คือเรียกว่า หม่าส้มเสี้ยน ทานได้ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นผลไม้ป่านะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ คือทานกับเกลืออร่อยค่ะ แต่อันนี้ คือว่าทานได้นะคะ <laughs> คือคือตัวดิฉันเองทานได้นะคะ เป็นคนทานง่ายค่ะ แบบนี้คือว่า ลักษณะเขาจะเริ่มแก่แล้วนะคะ ถ้าถ้าผลอ่อนจะกรอบกว่านี้นะคะ อันนี้ถ้าเขาเริ่มแก่ก็จะเป็น แส้แส้ของไม้อันเขาเรียกว่าเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะคะ อันนี้นะคะ คือเป็นเส้นเส้นของใยใยไม้ของเขานะคะ คืออ่าเป็นผลไม้ป่าที่อ่า เป็นเป็นธรรมชาติคือทานได้นะคะ คือเหมือนเอ่อเขาเรียกว่าธรรมชาติให้มานะคะ นี่นะคะ ต้นเขาก็มีอยู่ทั่วไปเลยค่ะ ตรงนี้ก็เจอค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อ่าคือคือคือลักษณะของเขาจะเป็นอย่างนี้ นะคะ เห็นเห็นเห็นกันไหมคะเดี๋ยวนะคะ มือที่มือชี้นี่ค่ะ เป็นเป็นเอ่อ เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ เป็นเถาวัลย์ เป็นเถาวัลย์นี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือใบของเขานะคะ ค่ะ แต่แต่ต้นอันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปเลยค่ะ นี่ค่ะเขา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 ก็จะออกรอบอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นเถาวัลย์อย่างนี้เลยค่ะ เขาก็จะให้ผลมา เอ่อต้นหนึ่งก็จะออกประมาณสักเอ่อบางทีก็สองสามผล บางทีก็ผลเดียวนะคะ แต่เมื่อกี้เราได้มาสองผลนะคะ เอ่อคือว่าอยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนะคะ ก็จึงมาถ่ายทำให้ดูเนาะ ผลไม้ป่าหม่าส้มเสี้ยน ท่านี้ก่อนนะคะ